บ้านพ่อเท่าไหร่ มดดำซื้อต่อให้พ่ออยู่ ชีวิตขาดรักสร้างคดีกว่าจะรู้ความจริง พ่อถึงขั้นเคยให้ไปเปลี่ยนนามสกุล มดดำคชาภา ย้อนเรื่องราวอดีตความสัมพันธ์พ่อลูก ขณะมาเปิดใจเรื่องราวความรักทั้งชีวิต ในรายการ Club Friday Show กับความคิดว่าตัวเองเป็นคนขาดความรัก มดดำเผย คิดว่าตัวเองขาดแคลนความรักตั้งแต่เด็ก อาจเป็นเพราะคนอื่นโตมากับพ่อแม่เลี้ยง แต่เราโตมากับปู่ย่า พ่อเป็นคนแข็งๆ เพิ่งได้รับคำชมจากพ่อ ตอนอายุ สามสิบห้า ยอมรับว่าเก่งว่ะ แค่นั้นเลย วันนั้นเป็นวันที่เราไปซื้อบ้านพ่อ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด บ้านพ่อเราจะเข้าได้บ่อยๆ พ่อเขาก็มีแฟนใหม่แหละ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถูกกับแฟนใหม่เขา ระหว่างที่พ่อเป็นรัฐมนตรี เป็นประธานสภา เราจะไม่ได้ใกล้ชิดเขา ก็ต่างคนต่างอยู่ เราก็อยู่บ้านเรา แต่ทุกปีเราก็จะไปกราบเขา พ่อเป็นรัฐมนตรี ทุกคนคิดว่าพ่อคงจะใช้พอช ใช้ของแพงๆ ต้องได้ทุกอย่าง แต่พ่อให้เงิน สองหมื่น บาท แต่ละปีจะพูดแกเก่ง ต่อไปแกต้องเก่งกว่าฉัน เอาเงินหลักหมื่นไปทำให้เป็นเงินล้านเอง พูดตลอด ตอนเด็กยอมรับก็สร้างเรื่องไว้เยอะ เปลี่ยนโรงเรียนเป็นว่าเล่น พ่อเป็นรัฐมนตรี ก็บินไปนิวซีแลนด์เพื่อเอาเราออกจากคุก เพราะไปสร้างหลายคดี เผาโรงเรียน ขโมยเพนกวินมาไว้ที่บ้าน ตำรวจก็ตามมาจับถึงบ้าน ดึงสายออกซิเจนครอบครัวนิวซีแลนด์ที่ไปอยู่ด้วย ทำทุกอย่างให้มีเรื่อง ตำรวจมาพ่อจะได้มา เราเรียกร้องความรักให้เขาแสดงบทบาทพ่อ ช็อกพ่อหลอกไปอยู่ต่างประเทศ บอกพ่อจะไปออสเตรเลียไปไหม เด็กอายุสิบกว่าดีใจ ไปถึงอยากซื้ออะไรซื้อเลย สักพักบอกอยู่นี่แหละไม่ต้องกลับ ก็ช็อกสิ ยึดพาสปอร์ตไว้ที่โรงเรียน เราก็กลับไม่ได้ เหตุที่เกลียดการไปเมืองนอกถึงทุกวันนี้ กลัวการไปเมืองนอก ไม่ชอบไปเมืองนอก หลอนเพราะแบบนี้ ก็เพิ่งรู้ว่าตอนโตพ่อไปทุกครั้ง เขาส่งคนไปคอยประกบที่เมืองนอก แต่เราไม่รู้ เขาบิน สิบสอง ชั่วโมง ไปเคลียร์เรื่องที่เราสร้างไว้ โดยไม่เจอกับเรา เพราะคนที่จะจัดการได้คนเดียวก็คือพ่อ ขอบคุณพ่อที่ทำแบบนั้น หนูกลายเป็นคนแกร่งก็เพราะว่าพ่อ ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาไม่รัก เราต้องสร้างตัวเองให้มีปัญหาที่สุด ตอนนั้นชีวิตก็เขวสุดๆมาทำงานที่ เอไทม์ เป็นจุดเปลี่ยน เราทำงานจนไม่ได้คิดเรื่องเหล่านั้น สิบสามสิบสี่ ปี เราคิดว่าเราสำเร็จแล้ว พ่อก็ไม่เคยชม จนวันหนึ่งบอก พ่อหนูมีเงินแล้ว บ้านพ่อเท่าไรหนูจะซื้อ ซื้อบ้านที่พ่ออยู่ก็จะซื้อ เพราะเคยทะเลาะกับพ่อ แล้วบอกพ่อจำเอาไว้นะ วันหนึ่งหนูจะกลับมาซื้อทุกอย่างที่เป็นของพ่อ พ่อก็ถามมีเงินหรอ จะเอาไปทำอะไร ก็บอกหนูจะเอามาเป็นของหนู เขาก็หัวเราะ แต่สักสิบบาทอาจจะขายสักสองบาท อะไรแบบนั้น เราก็ไม่ได้อยู่บ้านนั้น เห็นคนอื่นเขาซื้อบ้านให้พ่อแม่ แล้วเราจะไปซื้อยังไง บ้านพ่อเขาก็มีหลังเบ้อเริ่ม ง่ายสุดคือไปซื้อบ้านพ่อ แล้วก็ให้พ่ออยู่ต่อ แล้วทุกวันนี้เวลาทะเลาะกัน ก็จะบอกเดี๋ยวไล่ออกนะ มดดำเผยติดตลก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด